สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมบอย วรธณัทครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่channel ที่มีชื่อว่า Start Course Online นะครับ สำหรับ channel นี้ผมจะทำขึ้นมา เพื่อที่จะแบ่งปันแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ รวมถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำคอร์สออนไลน์ หรือว่าการสอนออนไลน์นั่นเองครับ การสอนออนไลน์ก็เป็นหนึ่งในวิธีการใช้วิดีโอ เพื่อที่จะโปรโมตตัวเอง แล้วก็โปรโมทธุรกิจของเรานะครับ ใน channel นี้เนี่ยผมจะพูดถึงหลายเรื่องทีเดียวครับ เริ่มต้นตั้งแต่การใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในการถ่ายทำการใช้โปรแกรมในการตัดต่อ เรื่องของการเรียนการสอนอย่างง่ายๆ แล้วก็มีประสิทธิภาพ ไปจนถึงเรื่องของการทำการตลาดวิดีโอ หรือว่าการสอนออนไลน์ของเราเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่สนใจในการโปรโมตตัวเอง แล้วก็โปรโมทธุรกิจของคุณผู้ชม ผมเชื่อว่า channel นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมเลยละครับ ยังไงก็อย่าลืม Subscribe นะครับ แล้วถ้าเกิดมีไอเดีย หรือว่ามีอะไรที่อยากพูดอยากคุยก็เขียนมาคุยกับผมได้นะครับ แล้วยังไงเราไปพบกันใน channel นี้ครับ